ที่ภูเก็ตกันต่อนะครับหน้านี้จังหวัดภูเก็ตเปิดเปิดฉากการประชุมคณะทำงานขับเคลื่อน Thailand Biennale Phuket สองพันยี่สิบห้า นะครับเร่งเครื่องครับเตรียมความพร้อมสู่มหกรรมศิลปะรวมสมัยนานาชาติครั้งสำคัญครับ โดยนายสุพลสุวรรณรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตนะครับนำทีมประชุมคณะทำงานปฏิบัติการ Thailand Biennale Phuket สองพันยี่สิบห้า ครั้งที่หนึ่งนะครับที่ศาลากลางมีตัวแทนจากทุกภาคส่วนระดมความคิดเห็น ที่ประชุมนะครับแรงความคืบหน้าการเตรียมงานดังกล่าวมหกรรมศิลปะระดับโลกครั้งที่สี่ของไทยนะพร้อมทั้งหารือนะครับแนวทางความร่วมมือภาครัฐเอกชนองค์กรต่างๆนะครับเพื่อให้การจัดงานเป็นไปด้วยความราบรื่นมีประสิทธิภาพสูงสุดเป้าหมายสำคัญก็คือการยกระดับ Thailand Biennale Phuket นะครับสู่มหกรรมศิลปะระดับโลกที่จะช่วยเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์ตอกย้ำภาพลักษณ์ของภูเก็ตในฐานะเมืองท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมนานาชาติครับ
ค่ะท่านผู้ว่าภูเก็ตท่านยังได้เน้นย้ำถึงความสำคัญของการบูรณาการความร่วมมือจากทุกภาคส่วนค่ะเพื่อจะมาสร้างสรรค์มหกรรมศิลปะที่ประสบความสำเร็จและการสร้างประโยชน์สูงสุดแก่ชุมชนท้องถิ่นโดย Thailand Biennale Phuket สองพันยี่สิบห้า ก็จะเป็นเวทีสำคัญในการนำเสนอศิลปะรวมสมัยนานาชาติและการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมของจังหวัดภูเก็ตไปสู่สายตาของชาวโลกที่ต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วนในการขับเคลื่อนค่ะจากนี้คณะทำงานก็จะเร่งดำเนินการตามมติที่ประชุมเพื่อให้การจัดงานเป็นไปตามแผนและการสร้างผลกระทบเชิงบวกต่อเศรษฐกิจและก็วัฒนธรรมของภูเก็ตอย่างยั่งยืนนั่นเองแหละค่ะ